สวัสดีทุกท่านนะครับ เรือคายัก ผมอยู่ที่คลองแพซอยเสเพชรชึงห้าสิบสองพิกัดบ้านโรงไม้คาเนฟรอนต์นะฮะเข้ามาได้เลยที่นี่เขาเตรียมเรือคายัก เสื้อชูชีพมีไม่รู้กี่ตัวอย่าลืมนะครับใครจะเล่นน้ำอะไรกันไว้ก่อนต่อให้ว่ายน้ำเป็นไม่เป็นก็ตามนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมเริ่มจากตรงคลองแพเข้ามาดูด้านในดีกว่าว่าบ้านโรงไม้คาเนฟอนมีอะไรดีผมถึงกลับมาอีกแล้วนะอ่ะตามผมมา สวัสดีคุณบ๊อบครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคุณบ๊อบ
ครับผม
เจอกันอีกแล้วคุณบ๊อบครับ
ครับ
เราอยู่ที่
บ้านโรงไม้คาเนลฟอนต์ครับผม
แต่วันนี้บรรยากาศเย็นๆโอ้โห
<laughs>
พายท่านเนี่ยพายเรือไปตรงอุโมงค์ต้นไม้ต้นจากอ่ะ
ใช่อุโมงค์ต้นจากครับ
อยู่ตรงนี้นิดเดียวท่านพายไปเลยเหมือนที่ผมมาเมื่อกี้นะ
ใช่
แต่วันนี้นะครับมาอธิบายหน่อยเพราะท่านผู้ชมอยากจะทราบว่าเฮ้ยโฮมสเตย์ป้ายแดงของเราอ่ะ
อ๋อ
สวยๆอย่างเงี้ยมีราคาเท่าไหร่ห้องพักยังไงอาหารกี่มื้อแล้วที่ผมเห็นเอางี้ก่อนตรงนี้ก่อนดีกว่านี่ท่านดู
อ๋อ
โอ้โห ทั้งมื้อเช้ามื้อเย็นมีให้ไหม
มีครับผม
อ้าวนี่แหละท่านผู้ชมดู
อันนี้อันนี้เป็นอาหารในส่วนของคาเฟ่นะครับแล้วก็จะเป็นอาหารทานเล่นนะครับเป็นพวก
ครับ
snack เป็นไส้กรอกทอดไส้กรอกรวม อ่าเฟรนช์ฟรายนักเก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีขายพร้อมกับเอ่อในส่วนของเครื่องดื่มเลยครับผมตั้งแต่แปดทุกวันครับแปดโมงครึ่งถึง
อ๋อ อืม
สามทุ่มเลยครับ
คือในส่วนของคาเฟ่นะ
ครับ
ท่านจะกินกาแฟเครื่องดื่มอะไรท่านมาเลยแปดโมงครึ่ง
ใช่ครับผม
ยันเย็น
ครับผม
สบายชิลๆนะครับห้องแอร์เย็นๆแต่ถ้าใครอยากจะ
ครับ ครับ
outdoor ข้างนอกไม่ต้องกลัวพัดลมมีเครื่องดูดยุง
ใช่
เราเตรียมคุณบ๊อบคิดไว้ให้ท่านแล้วนั่นเองแต่ในคาเฟ่เราก็มีอาหารหลากหลาย
ครับผม อาหารหลากหลายครับแต่ถ้า
ก็เลือกเอาเลย
ใช่ครับในส่วนของครัวครัวใหญ่ของเรานะครับก็จะเป็นเป็นอาหารมื้อเย็นครับผม
ครับ อ๋อ
ในวันธรรมดานะครับตั้งแต่ห้าโมงถึงสามทุ่มครับผม
อ๋อ
อ่าครัวจะเปิดตอนห้าโมงปิดสามทุ่มครับ
อ๋อห้าโมงเย็น
พวกอาหารจานหลักพวกผัดเผ็ดต้มยำแกงจืด
เดี๋ยวก่อนถ้าอย่างนี้
คือ
คือเขาอยากจะมาดินเนอร์กับครอบครัวที่จอดรถมากมายมหาศาล
ดินเนอร์ ใช่ครับผม
นะครับตรงลานจอดรถไม่ต้องกลัวรถหายเพราะเจ้าหมีมันดูแลอยู่
ใช่ครับ
นะหมีคือหมาน้อยที่นี่ดุมากแต่แค่เห่า
ครับ ครับ
นะฮะที่จอดรถมากมายมหาศาลเสร็จแล้วท่านก็มาดินเนอร์พร้อมครอบครัวได้เลย
ใช่ครับ
นะฮะห้องพักโฮมสเตย์ห้าหลังเข้าไปเถอะอลังการย้อนรายการดูนะฮะแล้วก็ตอนเนี้ย
ได้
โอ้โห อยากทราบนิดนึงการล่องเรือปั่นจักรยานใครมาที่บ้านโรงไม้คาเนฟอนเราต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มไหมครับ
เอ่อถ้าสำหรับคุณลูกค้าที่มาพักกับเอ่อบ้านโรงไม้นะครับ
ครับผม
เอ่อเรือคายักและจักรยาน
ครับ
เรามีไว้บริการให้ฟรีครับผม
อ๋อสรุปคือ ใครที่มาพักที่นี่
ฟรี ฟรีครับ
ไม่เสียสักแดง
ใช่ครับผม
และก็มีนะครับเสื้อชูชีพป้องกันให้อีก
ใช่ครับ
เออเรือคายักตอนนี้ที่บ้านโรงไม้คาเนฟอนเรามีกี่ลำตอนนี้
ตอนนี้มีสองลำครับผม
อ๋อ
แล้วก็สามารถสามารถจองหมายถึงว่าลูกค้าเอ่อล็อกเวลาไว้ว่าวัน เอ่อจะพายตอนนี้กี่โมงวันวันไหนกี่โมงอะไรเงี้ยเราก็ล็อกไว้ให้ท่านได้ครับแล้วก็จัดคิวให้ครับ
อ๋อ ดีมากเลยแล้วโฮมสเตย์ตอนนี้ค่าค่าพักคืนละอะไรยังไง
เอ่อ ตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับเป็น soft opening จากราคา สามพันห้าร้อย บาทเหลือ สองพันห้าร้อย บาทในช่วงเดือนสิงเอ่อกรกฎาสิงหาครับผม
อ๋อ
พร้อมอาหารเย็นกับอาหารเช้าครับสองมื้อใช่ครับผม
สองมื้อ เดี๋ยวก่อน พอผมชอบคำว่า soft มากเลย คือมันจะรู้สึกเบาขึ้นจาก สามพันห้าร้อย เหลือ
สองพันห้าร้อยครับผม
เหลือ สองพันห้าร้อย ต่อโฮมสเตย์หนึ่งหลังสองชั้น
ห้องครับ ใช่ครับพร้อมอาหาร
พร้อมอาหารอีกสองมื้อ
ใช่ครับผม
ทีวีจอใหญ่ๆพร้อม Netflix
ใช่
นะครับที่นอนเจ็ดฟุต
ใช่ครับ
ผมพูดถูกใช่ไหม
ถูกครับผม
เพราะผมจำได้ครั้งที่แล้วผมมาครั้งหนึ่งคุณบ๊อบครับ
ครับ
นำเสนอความเป็นบ้านโรงไม้คาเนฟอนให้ท่านผู้ชมหน่อย
ครับ ก็ บ้านบ้านโรงไม้คาแนลฟอนต์นะครับผมก็ เอ่อถูก renovate มาจากโรงไม้เก่าอะครับผม
ของคุณพ่อ
ของคุณพ่อผมครับผมเราก็มาทำเป็นที่พักของอ่าแล้วก็เป็นร้านอาหารนะครับ
ผสมผสาน
ผสมผสานแล้วอ่าเราใช้ เอ่อไม้เป็นไม้เก่า เป็นไม้เก่ามา
อ๋อ
มาในในการสร้างสร้างสร้างที่พักครับผมแล้วก็ใช้ของตกแต่งเป็นของเก่างานสะสมของคุณพ่อที่เก็บไว้ครับผม
อ๋อแปลว่าไอ้สิ่งที่เรานำมาตกแต่งบ้านโรงไม้คาเนฟอนคือของที่เราเก็บสะสมมานานแล้ว
ใช่ครับ
คือของคุณพ่อ
ใช่ครับ สะสมมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อครับ
อ๋อ โอเคมากเลยแล้วสุดท้ายก็มาจบอยู่ที่แบบนี้ใครออกแบบผมถามจริงคุณบ๊อบ
ใช่ ผม <laughs> คิดเอง
ออกแบบเองทุกอย่าง เรียนสถาปัตย์วิศวกรอะไรมาป่ะ
ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนเลยแต่ท่านดู ดูทางเขา ป้ายแดง สวยจะไม่รู้จะสวยยังไงแล้ว
ครับ
นะอ่ะโอเคสุดท้ายนี้คุณบ๊อบ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เหมือนเดิมคุณบ๊อบครับมอบกำลังใจให้ท่านผู้ชมหน่อยบางคนท้อแท้ตกงานนั่งบางคนอาจจะทิ้งความฝันตัวเองไปแล้ว
ครับ
คุณบ๊อบมอบข้อความดีๆให้ท่านผู้ชมเราหน่อย
ท้อได้ครับแต่อย่าถอยเหนื่อยเหนื่อยก็พักครับ
อืม อ๋อหมายความว่าเหนื่อยแค่นอน
ใช่ครับเช้ามาเดี๋ยวหาย
ตื่นเช้ามาชาร์จพลังเต็มเดี๋ยวก็หายแล้วกันใหม่
ใช่ครับ
เพราะความฝันเนี่ยสำคัญมากทำไมผมถึงต้องพูดทุกครั้งเพราะว่าคุณบ๊อบอ่ะ
ครับ
เคยมีความฝันแบบนี้มานานแล้ว
ใช่ครับ
แต่สุดท้ายมันก็แค่แค่ฝันก็ต้องรอเวลารออะไรมันให้มันครบองค์ประกอบ
ถูกครับ
แล้วมันก็จะมาบรรจบรวมแล้วสุดท้ายคุณบ๊อบก็เลือกที่จะไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งความฝัน
และก็มาทำให้ฝันเป็นจริง
ถูกต้อง
รายการเราไม่ใช่รายการฝันที่เป็นจริงของน้าต๋อยไตรภพนะผมบอกไว้ก่อนแต่นี่คือความฝันของคุณบ๊อบนั่นเองและก็คือบ้านโรงไม้ คาเนฟอนเพชรหึงห้าสิบสองซอยเสบางกอกบัว ขอให้เหตุการณ์เฮงๆปังๆนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับผม
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
นะฮะ อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับที่อยู่ภายใต้ธรรมชาติแหล่งโอโซนที่ใหญ่ที่สุดในพระประแดงนะครับผมบอกเลยว่า ขอให้คุณไม่ทิ้งความฝันตัวเองสักวันหนึ่งจะเป็นวันของเราอย่างที่คุณบ๊อบบอกนั่นเองนะครับนะ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้เลยนะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดนะครับช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับคุณบ๊อบจบอยู่ที่
บ้านโรงไม้คาแนลฟอนครับ
เพชรถึงห้าสิบสองนะครับซอยเสทางเข้าท่านอาจจะมองดูเล็กแต่จริงไม่เล็กมันหลอกตารถปูนยังเข้าได้เข้ามาตามทางเลยนะครับแล้วท่านจะเจอที่จอดรถกว้างๆอย่างนี้นั่นเองนะสาวด้วยนะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมา
แคบนะ ใช่ ครับ
แล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอสถานที่แบบเนี้ย โคตรลับเจ๋งๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันไว้ก่อนสิครับผมครับ
สวัสดีครับผมครับ
คุณบ๊อบ
ครับ
มันมันเหมือนแบบเรามาชาร์จพลังที่นี่คุณบ๊อบนะ
ใช่ครับ
ผมเชื่อนะบางคนมันทำงานมาตลอดแล้วมันไม่ มันไม่ได้มาเจอสีเขียวๆ
ใช่ครับ
สีเขียวนี่คือเสียวเขาเรียกนะสีที่มันพักสายตา
ครับผม
ที่นี่พร้อมเลย
ผม ผมไม่ผมพยายามคุมโทนให้ให้ให้เป็นโทนที่อบอุ่นครับแล้วก็กับธรรมชาติอย่างเงี้ยมันมันจะแบบ <clears throat> ให้ให้รู้สึกผ่อนคลายที่สุดอะครับ
เนี่ยผมมาผมยังรู้สึกผ่อนคลาย
ใช่ครับ
โอเคมากอ่ะ เออ สวยโคตรสวย